เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาพูดเลยว่าพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหใจบางแล้วน้ำหน้าอย่างเงี้ย ถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า โหเห็นหน้านั้นแล้วไม่ไหวจริงๆมันสั้นคิวซะเหลือเกินครับผม
เออ สรุปใครโดนใครตก
ทั้งคู่
เออมีเรา
<laughs> เฮ้ยพี่ไม่ต้องพูดชื่อพีพีดีกว่า
ทำไมอะทำไมอะ
พีพีไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
แสดงว่าพีพีไปต่อท้ายแล้วเพราะว่าคุณชายขึ้นมาคุณชายก็ยังตอบ
ไม่ได้ต่อท้ายด้วยพีพีไม่อยู่ในแถว
ทำไมอะเขาเปิด MV
น้องไม่รู้จักพีพีพี่
คอนเสิร์ตเดือนนี้ป่ะ
อะไรนะ
คอนเสิร์ตเจฟอะ
20 21 เมษายนโซเอาแล้ว
โอ้ยมันโซเอาตั้งแต่วันที่เปิดแล้วป่ะมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เจฟบอกว่าเจฟจะไม่รับงานเลยเพื่อที่จะต้องเข้าห้องซ้อม
เฮ้ย ครับผม ก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าอยากเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าจริงๆเป็นครั้งแรกที่เราจัดคอนเสิร์ตแบบ full scale แล้ว2วันที่เป็นแบบว่า มีหลายๆอย่างมากที่มันใหม่ขึ้นแล้วก็เล่นอัลบั้มของเราเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมีหลายอย่างที่ผมต้องเตรียมตัวเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเก็บทุกๆอย่างไว้เพื่อวันโชว์วันเดียวใช่
จริงๆเจฟกดดันมาหลายคนอยากดูมากจนก็ต้องแบบว่าหาบัตรกันแบบแม้มันจะโซเอาแล้ว
จริงๆจริงๆผมไม่กดดันขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆเราทำสิ่งนี้เพราะเราชอบมันเราอยากให้มันเป็นสิ่งที่เวลาเขาเข้ามาแล้วเขา enjoy กับมันอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะกดดันตัวเองมากแต่ว่า สิ่งที่ทำให้ กดดันก็คือในเป็นฝั่งทีมมากกว่า เราจะมี การทำงานที่แบบเราต้องเร่งเวลาตรงนู้นตรงนั้นอะไรเงี้ยฝั่งทีมอาจจะต้องกดดันนิดนึงอะไรในช่วงของเรื่องไทม์ไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมเองผมรู้สึกว่าไม่ได้กดดันอะไร
แล้ววันนี้ความพร้อมมันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ความพร้อมตอนนี้ประมาณแบบ 70% 70% ใช่
อีก30คือ
อีก30คือเดี๋ยวมันจะเพิ่มพูนไปตามเวลา
เออ
จนไปถึงครับผม
มันจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มั้ยเพราะหลายคนอยากเห็นเราเต้นบ้าง
มี
เออ
ครับผมจะเป็นเราจะเซิร์งหมอลำดีไทยอะไรเงี้ยประมาณนี้
อันนี้คือพูดแล้วหรือว่า
พูดเล่นพูดเล่น <laughs> จริงๆมันจะมี part ที่เซอร์ไพรส์แน่นอนคือ guest ก็แน่นอนเซอร์ไพรส์อยู่แล้วแล้วก็ guest 2วันไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นก็เซอร์ไพรส์แน่นอนใน2วัน
เออเจฟคิดไหมว่าการเดินทางเราจะมาถึงวันที่มันประสบความสำเร็จ นี้
ไม่คิดเหมือนกันแล้วก็ ไม่รู้คือจริงๆการที่คอนเสิร์ตโซเอาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมก็เกินความคาดหวังไว้มากตั้งแต่วันแรกแล้วแหละวันแรกโซเอาแล้วมันเปิดวัน2แล้วมันโซเอาก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าโหตื้นตันมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมีคนที่รอมาร้องเพลงกับเราเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ ไม่รู้ทำไงก็อยากทำให้ดีในคอนเสิร์ตครับ
เพราะหลายคนมองว่าถ้าจัดใหญ่อยู่เนี้ยบัตรมันก็จะโซเอาเหมือนกัน
โอ้ก็ <laughs> ขอบคุณสักวันหนึ่งก็เดี๋ยวเจอกันครับ
เอา
ครับผมสักวันหนึ่งสักวันเจอกัน เจอกันที่
ไอ้เรา
สตูผมนั่นแหละ
ศัตรูเราแค่ มันมีความเป็นไปได้ไหมเพราะหลายคนรู้สึกว่าราชมังก็คือความใฝ่ฝัน
โอ้โหมันก็ยิ่งใหญ่มากถ้ามีโอกาสในชีวิตหนึ่งของ artist ทุกคนแหละมันก็ฝันที่อยากจะเล่นในเวทีที่ใหญ่ๆเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆครับผมว่ามันก็รอดูว่ามันจะมีวันนั้นไหมแต่ว่าก็ตอนนี้เอาคอนเสิร์ตของเราก่อนเพราะว่าจะทำให้ดี
ไม่งั้นถ้าพี่ถามอยากให้ spoil คนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วเราอยากให้เตรียมตัวยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตที่ดูเรา
กำบัตรให้แน่นๆเดี๋ยวหายเดี๋ยวแม่เอาไป
เดี๋ยวหาย อ้าว
แต่ว่ามีชื่อไว้แล้วไม่ต้องห่วงแต่ว่า จริงๆหนึ่งเลยก็คืออยากเตือนก่อนเพราะว่าคนหลอกขายบัตรเยอะมาก
บัตรผีบัตรเถื่อนกันยังไงบ้าง
ใครหลอกขายบัตรนะขอให้ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตอีกเลยตลอดชีวิตนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ถือบัตรไว้ก็เตรียมตัวร้องเพลงในอัลบั้มเพราะว่ามีทุกเพลง เตรียมตัวสำหรับความโชว์ที่เป็นเต็มรูปแบบจริงแล้วก็เตรียมตัวสำหรับ guest ที่แบบคาดไม่ถึงว่าจะเป็นใครแล้วก็อลังการแค่ไหนในการที่เราร้องกับ guest ด้วยกัน
ทำไมถึงเลือก guest 2 วันไม่เหมือนกันเลย
เพราะว่าผมอยากให้ experience ของแต่ละโชว์มันไม่เหมือนกันแล้วก็อยากให้มันแตกต่างกันในแต่ละวันด้วยแล้วก็เขาจะได้ไม่รู้ว่าอะไรจะมาต่อจากนั้นในตอนนี้นั่งดูโชว์อยู่สำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้ว
มันไม่ยากหรอกเพราะว่าหลายคนก็อยากร่วมงานกับเราอยากเล่นกับเราแล้วเรารู้วิธีเลือก guest ยังไง
จริงๆเป็น อย่างโชว์ที่แล้วยังมีมิลลี่กับโจอี้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นคนที่ผมชอบชื่นชอบผลงานนั่นแหละแล้วก็ตัวผมเองก็มีคนที่ผมชื่นชอบผลงานเยอะแต่ว่าใน part โชว์ผมมองว่าเขาจะมาเสริมอะไรใน part โชว์มากกว่าแน่นอนว่า คนสองวันเนี่ยเสริมภาพที่มันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นทั้งคู่ในแบบคนละแบบเลย ใช่
ก็คือกำบัตรไว้แน่นๆ
กำบัตรไว้แน่นๆครับผมอย่าเอาไปทิ้งถังขยะละ
ใครจะไปทิ้งก่อนได้บัตร
กำไว้แน่นๆนะ กำว่าอะไรอย่างงี้ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งเจ๊เกลเขาให้เราเป็น number one ผู้ชายยกมาทั้งวังก็ไม่สนใจ
โอ้ตายแล้วก็คือ
ได้เห็นคลิปนั้นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาพูดเลยว่าพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหใจบางแล้วน้ำหน้าอย่างเงี้ย มันแบบ คือดูคลิปนั้นรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยรู้สึกว่าน้องๆก็แบบรู้สึก ได้เป็น หนึ่งในแบบพี่ที่รู้สึกว่า comfortable ในการเล่นด้วยของน้องเกลรู้สึกว่ารู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่า แบบถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า โหเห็นหน้านั้นแล้วไม่ไหวจริงๆมันสั้นคิวซะเหลือเกินครับผม
มันเป็นยังไงกับปากเพราะว่าปากน้องเริ่มแบบว่าแล้วก็แบบพี่เจฟไม่มา
อ๋อ <laughs> คือเราเห็นคลิปแรกแล้วแหละคลิปแรกมันเป็นคลิปของ ที่เป็น
เพื่อนถือเค้กไปให้
ที่มาใช่ใช่ที่บอกว่าแบบพี่เจฟอยู่ไหนอ่ะ แล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้น้องแบบมีน้องคิดถึงน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจออีกช็อตหนึ่งคือแบบไม่ไหวเลยใจบาง
คลิปหนึ่ง
ครับผม
สรุปใครโดนใครตก
ทั้งคู่ <laughs> ครับผม
เพราะอย่างพี่ชมก็บอกว่าเราชนะพีพีตรงที่ว่าเขาดู MV เรา
เฮ้ยพี่ไม่ต้องพูดชื่อพีพีดีกว่า
ทำไมอะทำไมอะ
พีพีไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
แสดงว่าพีพีไปต่อท้ายแล้วเพราะว่าคุณชายขึ้นมาคุณชายก็ยัง
ไม่ได้ต่อท้ายด้วยพีพีไม่อยู่ในแถว
ทำไมอะเขาเปิด MV ให้ดูนะแต่แค่น้องน้องเขาอยู่นม
น้องไม่รู้จักพีพีพี่
ทำไมอะเขาเปิด MV นะแม่ชมเดี๋ยวนี้เลย
เอาอย่างนี้เราพูดเรื่องพีพีไปเลยเพราะว่าพีพีเนี่ยแพ้ไปแล้วไม่ต้องเริ่มอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่ต้องเริ่มพีพีแพ้ไปแล้ว
อ่า
พีพีจบแค่นี้นะ
อ่า
พีพีไม่มีการแบบไปสานต่อว่าเอ้ยพีพีรู้สึกยังไงอะไรไม่มีแล้วนะ
อ่า หรือด้วยความที่เราเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเรามีแนะนำพีพีไหมถ้าจะต้องเข้าทางเกลให้เขาเกลตกต้องทำยังไง
ผมว่าถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีอะไรคำแนะนำไหนจะช่วยพีพีได้แล้ว
อ๋อ
พีพีก็ต้องทำใจ
อ๋อ
ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูผม
อ๋อได้พักผ่อนเพียงพอเหรอ เอออย่าเห็นว่าพีพีขึ้นไปเป็นแขกรับเชิญนะ
<laughs> ไม่มีครับผม
เออ
แต่ไม่ชมให้พีพีไปร้องงูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วนะ
เออพอเข้าไปเออให้ซ้อมเพลงนี้
ผมว่าต่อให้น้องพีพีเนี่ยเขาร้องจนคอแตกมันก็ อาจจะโทษทีนะพีพีนะโอเค
ตัดเรื่องไม่เหลือใยเลยอ่ะ เออ
ครับผม
มีอะไรอยากอวยพรอะไรน้องเกล
เฮ้ยทุกคนเห็นผมตีกันอย่างนี้ผมคุยกันอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะ
พี่เจมส์คือได้แบบอวยพรส่วนตัวไหมหรือว่าอวยพรน้องเกลไหมหรือว่าไง
อ๋อจริงๆยังไม่ได้มีโอกาสไปเพราะไม่รู้จะ พูดกับน้องเกลช่องทางไหนอะไรเงี้ยน้องเกลยังเล่น IG ไม่เป็นนะเนาะ ครับผมก็จริงๆจริงๆอยากให้น้องเติบโตมาเป็น แบบจริงๆเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาเป็น คนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็คุณภาพคนหนึ่งแล้วก็จริงอยากให้น้องได้เติบโตมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักโดยที่ไม่ต้องถูกกดดันจากอะไรหรือว่า influence อะไรที่มันมีอยู่ในปัจจุบันอะไรเงี้ยก็ แบบว่าเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาดีครับ
จริงๆอยากน้องไปดูคอนเสิร์ตหรือจะซื้อของขวัญให้น้องมา
น้องอาจจะอายุอาจจะไม่เหมาะจะกลัวจะเสี่ยงอาจจะให้น้องแบบว่าดูผ่าน
อ๋อเสีย
ไลฟ์แล้วกันอะไรเงี้ย
มีซื้อของขวัญให้มาเคย
จริงไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าจริงๆผมว่าจริงๆน้องน่าจะ มีครบหมดแล้วนะผมคิดว่าน้องน่าจะมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยถ้าจริงแต่ถ้ามีโอกาสก็แค่อยากจะไปเล่นด้วยกับน้องเฉยๆเพราะว่า ไปสามแซ่บอีกรอบผมเพิ่งไปมานะพี่
ก็นี่ไงแวะก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตไปซ้อมแวะไปสามแซ่บ
อ๋อก็คือเป็น guest คอนเสิร์ตก็คือเป็นเกล
เออ
ขึ้นมาร้องงูเขียว
เซอร์ไพรส์เลยนะ
ตับตุ๊กแก
เออหนูจะร้องให้พี่ฟังเลย
เอาผมยังร้องไม่ได้แต่ผมก็ไปฝึกก่อน
เออ
ตอนนี้พี่ฝึกไปก่อน
เออแต่ว่าร้องไปก็เท่านั้น
ลองไปก็เท่านั้น
เออ
ใช่
โอเคขอบคุณ
แต่งเพลงให้น้องเหรอ ผมแบบ arrangement ดีกว่า Baby Shark เวอร์ชัน เจฟ ซาเตอร์ อย่างเงี้ย งูเขียวกินตับตุ๊กแกเวอร์ชัน เจฟ ซาเตอร์ อย่างเงี้ยได้ครับผม
โอเค
เสนอตัวเอาเวอร์ชันพีพีเหมือนเดิม
สุดท้ายมีอะไรฝากถึงพีพีไหมสนามนี้พีพีไม่ต้องมาแล้ว
ผมว่าพีพีน่าจะรู้แล้วตอนนี้ถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่อยากจะบอกพีพีว่าเฮ้ยเป็นกำลังใจให้ก็ยังหวังดีเสมอ แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ เรารู้ว่าเราแพ้เราก็นั่งกินน้ำเฉยๆพอ นะครับผมก็ ขอให้พีพีมีวันที่ดีนะครับผม
อันนี้ขิงเบอร์ไหนคะ
อ๋อไม่ได้ขิงเลยนะครับก็ปกตินะฮะ
คือพูดเรียบ
ก็พูดเรียบๆพูดเรียบๆพูดเฉยๆอะไรเงี้ยพูดแค่พูดความจริงอะพี่มันไม่เรื่องขิงเลย
โอเคขอบคุณครับพี่
สงสารพีพีละ
ครับ
โอเคขอบคุณครับไอเสิร์ฟครับ